เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละครับว่าผู้เล่นใน NBA หลายๆคนเลยที่เขาเป็นระดับแนวหน้าไปจนถึงตำนานหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีภูมิหลังที่เต็มไปด้วยความลำบากมากมายกันหลายคนเลยครับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจึงใช้ความลำบากที่ได้พบเจอมาเป็นแรงผลักดันจนสุดท้ายก็สามารถไปถึงฝั่งฝันกันได้ครับ แต่ผู้เล่นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยคือผู้เล่นที่เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งครับเขาเคยตกลงไปอยู่ในด้านมืดแบบสุดกู่จริงๆครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กค้ายามาแล้วครับรวมไปถึงครั้งหนึ่งเขาก็เคยได้เข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำมาแล้วต่างหากครับ แครอนบัตเลอร์เนี่ยเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาในสภาพสังคมที่เสื่อมโทรมแบบสุดๆในรัฐวิสคอนซินประเทศสหรัฐอเมริกานี่แหละครับ แครอนเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาโดยมีแม่แท้ๆของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานหาเงินเลี้ยงเขาอยู่เพียงคนเดียวเลยครับเนื่องจากว่าพ่อแท้ๆของเขาเนี่ยก็เดินจากครอบครัวไปในสมัยที่เขาเนี่ยต้องไปเข้าร่วมกับกองทัพเรือในสมัยที่แครอนเพิ่งจะเกิดครับ ในแต่ละวันเนี่ยแม่ของแครอนต้องหาเช้ากินค่ำเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเขาครับด้วยความที่แม่ของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเวลามาดูแลเลยเนี่ยบวกกับสภาพสังคมที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างผิดๆแบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ เมื่อแครอนอายุได้เพียงแค่สิบสองปีเท่านั้นเนี่ยเขาดันเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่ดำมืดซะแล้วครับเขาได้กลายเป็นหนึ่งในกลุ่มของเด็กส่งยาของชุมชนที่เขาเติบโตขึ้นมาโดยเลี่ยงไม่ได้เลยและด้วยเหตุนี้นี่เองมันทำให้เขาเนี่ยตกเป็นหนึ่งในเป้าหมายของตำรวจตั้งแต่อายุแค่สิบสองปีเท่านั้นครับ ถัดมาเมื่อแครอนอายุได้สิบห้าปีเนี่ยเขาถูกจับกุมมากถึงสิบห้าครั้งด้วยกันครับ หลังจากการหลบหนีและการปล่อยตัวแบบนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยสุดท้ายแล้วแครอนก็ถูกตัดสินให้มีโทษจำคุกหนึ่งปีในที่สุดครับ สำหรับการทำผิดแบบนับครั้งไม่ถ้วนอย่างนี้เนี่ยการจำคุกเพียงแค่หนึ่งปีมันอาจจะดูเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยครับเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่อย่าลืมนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยเขามีอายุได้เพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นการที่เด็กอายุสิบห้าปีต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่แบบนี้เนี่ยมันคงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เขาจะสามารถเติบโตขึ้นมามีชีวิตที่ดีได้ที่ที่แครอนก็ถูกส่งไปจองจำเนี่ยมันก็เป็นคุกสำหรับเด็กนั่นแหละครับ แต่จากคำบอกเล่าที่แครอนเขาได้ทิ้งเอาไว้ให้เนี่ยต้องบอกเลยว่าที่ที่แห่งนี้เนี่ยแม้แต่ผู้ใหญ่เขาเข้าไปอยู่ยังเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยก็ว่าได้ครับ แครอนเขาได้บอกเอาไว้ว่าไอ้ที่แห่งนี้เนี่ยมันคือการเอาตัวรอดในทุกๆวันเลยมีเด็กในนั้นเนี่ยถูกข่มขืนเป็นเรื่องปกติครับที่แห่งนั้นมันก็เต็มไปด้วยฆาตกร แต่เดชะบุญครับในที่ที่เดียวกันกับที่เหมือนนรกนี้เนี่ยเขาได้พบเจอกับสิ่งที่เขาเนี่ยเรียกว่าเป็นรักแรกของตัวเองเข้าและสิ่งนั้นมันก็คือบาสเกตบอลนั่นเองครับ เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวเนี่ยเขาได้บอกกับตัวเองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองเขาจะไม่มีวันเอาชีวิตไปทิ้งในแบบที่ผ่านมาอีกอย่างแน่นอน ไม่นานหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวครับ เขาได้ทำงานที่เบอร์เกอร์คิงเข้า แต่แล้วครับอะไรๆนี่ที่มันเคยฉุดรั้งเขาไว้ในอดีตที่ผ่านๆมา มันก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆครับหนึ่งปีต่อมาหลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวเนี่ยตำรวจได้ทำการบุกเข้าค้นบ้านของแครอนครับ พร้อมกับหมายค้นพร้อมกับคำพูดที่ว่ามีคนเนี่ยอ้างว่าได้ซื้อยามาจากแครอนครับ ถึงแม้ว่าแครอนเนี่ยเขาจะไม่ได้ยุ่งกับเรื่องนี้มานานเป็นปีแล้วก็ตาม แล้วเผอิญว่าในครั้งนั้นเนี่ยโทษมันไม่ได้เบาเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ไม่ได้แค่ปีเดียวต่อไปแล้ว หากแต่ว่าในครั้งนี้โทษที่เขาได้รับมันคือการจำคุกขั้นต่ำสิบปีเลยทีเดียวครับณจุดจุดนี้เองเนี่ยมันคือทางแพร่งของชีวิตแครอนแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าบทชีวิตของแครอนเนี่ยมันจะยังไม่ได้พังทลายไปณวันนั้นครับหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำการสอบสวนเรื่องของแครอนในตอนนั้นเนี่ยเขาได้ตัดสินใจรับฟังในสิ่งที่แครอนได้แก้ต่างเอาไว้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานเป็นปีๆแล้ว และเขาโชคดีมากครับที่เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยตัดสินใจรับฟังและปล่อยตัวแครอนไปในที่สุด และทีนี้ครับกราฟชีวิตของแครอนเนี่ยมันพุ่งขึ้นเป็นกราฟ exponential เลยครับบาสเกตบอลเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่เขารักสุดหัวใจอย่างที่ผ่านๆมาครับแล้วในตอนที่เขาอายุได้ สิบแปด ปีเนี่ยเขาโชคดีมากครับเนื่องจากว่าเขาได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคอนเนคติคัตแล้วด้วยความสามารถที่เขามีอยู่เนี่ยมันทำให้เขาสามารถเป็นผู้เล่นระดับมหาวิทยาลัยได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ เขาทำแต้มเฉลี่ยเนี่ยสิบแปด แต้มต่อเกม เจ็ดจุดห้า rebound ต่อเกม และสอง steal ต่อเกมครับแล้วเขาก็ยังคงหันหน้าฝึกซ้อมต่อมาเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งเลยจนกระทั่งในปี สองพันสอง ครับการทำงานหนักมาโดยตลอดเนี่ยสุดท้ายมันก็เห็นผล ในปี สองพันสอง นี้เองเนี่ยก็ถูก draft ไปโดยทีม Miami Heat โดยสิทธิ์ draft อันดับที่ สิบ ครับ และตอนนั้นเองที่อดีตเด็กค้ายาคนนี้เนี่ยได้พลิกชีวิตตัวเองแบบคนละขั้วเลยครับชีวิตที่เขาต้องดิ้นรนมาตลอดต่อจากนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์แล้วครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ทำสกอร์ได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยครับใน rookie season ของตัวเองเนี่ยเขาทำแต้มเฉลี่ยไว้ สิบห้าจุดสี่ แต้มต่อเกม ห้าจุดหนึ่ง rebound และ หนึ่งจุดแปด steal ต่อเกมเลยทีเดียวนับว่าน่าประทับใจอยู่นะครับ ในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันแปด เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุด peak ของอาชีพการเล่นของเขาแล้วครับเขามีชื่อติดทีม All Star ในสองสมัยติดต่อกันเลยแล้วในปี สองพันสิบ เขาก็ถูกเทรดไปอยู่กับทีม Dallas Mavericks ที่ตอนนั้นเนี่ยนำโดยเดิร์กโนวิสกี้ครับ ซึ่งในตอนนั้นครับ Mavericks เนี่ยกำลังต้องการ scorer สักคนที่สามารถเข้ามาแบ่งเบาภาระของเดิร์กได้ซึ่งแครอนเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่เข้ามาตอบโจทย์ข้อนี้ของทีมได้อย่างลงตัวสุดๆเลยครับ แต่ชีวิตเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยเรื่องของโชคนะครับ ในขณะที่เขากำลังไปได้สวยกับ Mavs เนี่ยเขาดันต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วมันก็เกิดขึ้นก่อนที่ Playoff เนี่ยจะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครับ นั่นก็หมายความว่า Mavs เนี่ยกำลังขาดขุมกำลังในการทำแต้มไปเลยก็ว่าได้ครับ แต่เมื่อต้องมาเจออะไรอย่างนั้นเนี่ยก็ใช่ว่าแครอนเขาจะยอมแพ้ครับเขายังคงพยายามต่อสู้กับการบาดเจ็บที่ตัวเองได้เจอเพื่อที่สามารถกลับมาช่วยทีมได้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้สำเร็จแต่อย่างใดครับ เขาไม่สามารถที่จะกลับมาช่วยทีมได้ทันในช่วงเพลย์ออฟ แต่ที่สำคัญครับ มันคือความพยายามของเขาเนี่ย มันเป็นแรงผลักดันชั้นเยี่ยมที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขา สามารถต่อสู้กับทีมไมอามี่ฮีทที่ประกอบไปด้วยโคตร Big Three ในตอนนั้นเนี่ยจนสามารถเอาชนะไปได้ และเป็นแชมป์แรกของประวัติศาสตร์ทีมครับ ถึงแม้ว่าแครอนเนี่ยเขาจะอยู่กับแมฟส์ได้เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาเคยทิ้งไว้ให้กับแมฟส์เนี่ยมันจึงทำให้แมฟส์ตัดสินใจมอบแหวนแชมป์ให้กับเขาครับ โดยที่มาร์คคิวเบิลเนี่ยได้ตัดสินใจเดินทางมามอบแหวนแชมป์ให้กับเขาด้วยตัวเองเลยครับ ถึงแม้ว่าแครอนจะไม่ได้ลงเล่นในเพลย์ออฟนั้นเลยก็ตาม ในฤดูกาล สองพันสิบห้า สิบหก ครับ หลังจากเป็นระยะเวลากว่า สิบสี่ ปีในอาชีพการเล่นของเขา เขาก็ได้ตัดสินใจ retire กับทีม Sacramento Kings ครับ มันจะมีสักกี่คนครับที่ครั้งหนึ่งชีวิตเคยมืดมนถึงขั้นสุดแบบนี้ แต่ยังสามารถพบเจอสิ่งที่ตัวเองรักจริงได้ และสามารถใช้สิ่งนั้นเนี่ยพาตัวเองขึ้นมาจากจุดที่ตกต่ำขั้นสุด ไปจนถึงขั้นที่ประสบความสำเร็จสุดๆ ได้แบบนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับ ถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ รับรองว่ามีคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมอีกอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม